สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูช่างทำที่วางเครื่องสำอางข้างกระจกโต๊ะเครื่องแป้งครับ ก็ไม่อยากอธิบายมากครับ เพื่อนๆหลายคนก็คงเชื่อว่าหลายคนไม่เคยเห็นนะครับ วันนี้ก็เลยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆมาดูเพลินๆครับ ว่าวิธีการทำครับ เนี่ยครับวิธีการทำครับ ก็ผ่าแบบนี้ครับ เมื่อเราใส่เสร็จก็ผ่าแบบนี้ครับ เพื่อทำข้างกระจกโต๊ะเครื่องแป้งครับ วิธีการผ่าก็ดันไปครับ ชั้นบนก็จะมีความโตอยู่ที่ สิบเอ็ด เซนครับ เราทำที่พักแบบนี้ครับ มันจะไม่เลยเส้นที่เราผ่าไว้ครับ เห็นไหมครับ มันจะพอดีเป๊ะเลยครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้ครับ มันจะเลยได้ครับ ถ้าเลื่อยมันเลยแล้วมันจะไม่สวยครับ มันจะไม่ มันก็จะเป็นรอยเลื่อยครับ เราเอากาวมาโปะมันก็ไม่สวยครับ นะครับ เราก็ทำที่พักแบบนี้เลยครับ ชน พอชนก็ถือว่าได้พอดีครับ นี่ครับ วิธีการทำครับ <laughs> เพื่อนๆหลายคนก็คงไม่เคยเห็นแล้วเนาะ เล่าไปพูดไปก็ผมก็ยังเองก็ยังงงเลยครับ นี่ครับวิธีการทำครับก็ถ่ายบางช่วงบางตอนมาให้เพื่อนๆได้ชมครับ เมื่อเราผ่าเสร็จแล้วเราก็มาแต่งครับ นะครับ อันนี้ชั้นที่สองครับ จะมีความโตอยู่ที่ สิบสาม เซนครับ ชั้นลงไปก็ สิบห้า ครับ ล่างสุดก็ สิบเจ็ด ครับ นะครับ แล้วเราก็มาตัดชั้นความยาวครับ และความโตเท่าแต่ละช่วงครับ อันนี้ด้านหลังครับ อันนี้ด้านข้างครับ ด้านข้างเราก็ต้องทำเป็นแบบนี้ครับ ลักษณะแบบนี้เลยครับ มาหมุนมุมสักนิดหนึ่งครับ แล้วก็เอามายิงเอามาประกอบกันครับ พอประกอบกันก็จะเป็นตัวแบบนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ยพอมองเห็นแบบนี้เพื่อนๆคงเห็นแล้วเนาะ คงรู้จักกันแล้วเนาะ เนี่ยครับ ข้างกระจกโต๊ะเครื่องแป้งครับ ขอบคุณที่ชมครับ สวัสดีครับ